คุณครับกลัวความล้มเหลวกันไหมครับ หลายๆคนนี่นะครับกลัวความล้มเหลวมากมายเลยนะครับจนไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับล้มเหลวแต่ละครั้งหมายความว่ายังไงนะครับ1เสียเงินเสียทองนะครับ2นะครับเสียหน้าเสียตาในสังคมนะครับเลยแบบว่าไม่ทำอะไรเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ล้มเหลวครับ แล้วรู้ไหมครับว่าอภิมหาเศรษฐีของโลกหลายๆคนเนี่ยนะครับล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับเสียเงินเสียทองเสียหน้าเสียตาไปกับความล้มเหลวเนี่ยก็โอ้โหมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ทุกคนก็ก้าวต่อไปนะครับหลังจากความล้มเหลวก็จะมาวิเคราะห์นะครับแยกแยะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็พัฒนาตัวเองนะครับไม่ให้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแล้วชีวิตก็เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ บางคนถึงขนาดบอกว่าเลยนะครับความล้มเหลวเป็นประตูแห่งความร่ำรวยครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเคยขาดทุนจากการซื้อหุ้นนะครับ444 ล้าน US ดอลลาร์นะครับพูดถึงล้าน US ดอลลาร์นะครับไม่ใช่ล้านบาทนะครับโอ้โหสูญเสียมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่หลังจากมาคิดวิเคราะห์แยกแยะถึงสาเหตุของปัญหาแล้วนะครับเขาก็ว่าพัฒนานะครับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำธุรกิจในการซื้อหุ้นของเขานะครับ เน้นในการวิเคราะห์นะครับพื้นฐานของบริษัทที่จะไปซื้อหุ้นมากกว่านะครับมากกว่าจะไปพิจารณาแค่ราคาของหุ้นของบริษัทนั้นๆครับ เมลตันเฮอร์ชี่คนที่ผลิตช็อกโกแลตขายทั่วโลกนี่แหละครับช็อกโกแลตเฮอร์ชี่รู้จักกันไหมครับผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับล้มเหลวนะครับมา3ครั้งใหญ่ๆเลยนะครับเสียเงินเสียทองจาก3ครั้งเนี่ยนะครับเสียหน้าด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ค้นพบว่านะครับธุรกิจช็อกโกแลตนะครับสามารถทำเงินทำทองให้เขามากมายมหาศาลเลยนะครับหลังจากนั้นปรัชญาชีวิตของเขาคืออะไรนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะความล้มเหลวจะมาจ่อตรงหน้าก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาจะทำเต็มที่นะครับทำเต็มที่ทำสุดความสามารถนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยเปลี่ยนไปครับ ความล้มเหลวให้บทเรียนอะไรเราบ้างนะครับ1นะครับพิจารณาความเสี่ยงให้ดีนะครับ2นะครับวิเคราะห์นะครับจุดอ่อนจุดแข็งของเราให้ดีนะครับ3นะครับพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าตลอดเวลาครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังกลัวความล้มเหลวกันไหมครับ จำไว้นะครับนายหน้าฐิตินายหน้าอสังหา premium ครับ